สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพิชญาภา มูลมิ่งนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ สอง ค่ะ คณะพยาบาลศาสตร์ รหัส หกหกหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ค่ะ Session ศูนย์สอง ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Boost Bite ค่ะ อาหารพลังงานสำหรับนักกีฬาแบบอัดแท่ง เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ Business Model Canvas นะคะหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มลูกค้าหลักก็คือจะมีกลุ่มนักกีฬาและผู้ที่ออกกำลังกายช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปีนะคะ ผู้ที่ต้องการใช้พลังงานมากกว่าปกติ ผู้ที่ใส่ใจสุขภาพแล้วก็การออกกำลังกาย ผู้ที่ต้องการความสะดวกในการรับประทาน ผู้ที่มุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง ผู้ที่กำลังควบคุมการรับประทานอาหารค่ะ สอง นะคะ คุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือจะทานสะดวกพกพาง่ายค่ะ สารอาหารเพียงพอแล้วก็พลังงานสูง ปลอดสารพิษ แล้วก็รสชาติทานง่ายมีหลายรสชาติค่ะ สาม นะคะ จะเป็นช่องทางการเข้าถึงลูกค้าค่ะ ก็คือจะมีตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติตามยิมฟิตเนสหรือว่าสถานที่ออกกำลังกายค่ะ เซเว่นอีเลฟเว่น TikTok Big C Lotus หรือว่า Tops Supermarket ค่ะ ต่อไปจะเป็นความสัมพันธ์กับลูกค้าค่ะ คือการให้ความรู้ผ่านทางเพจทุกช่องทางค่ะ เช่น Facebook Instagram แล้วก็ร่วมมือกันกับอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าผู้ที่มีชื่อเสียงในวงการกีฬาค่ะ ห้า นะคะ แหล่งที่มาของรายได้ก็คือจะมาจากร้านค้าปลีกและส่งนะคะ รายได้จากทางออนไลน์เว็บไซต์ต่างๆนะคะ จะเป็นพวก Instagram หรือว่า TikTok นะคะ ต่อไปก็คือจะเป็นกิจกรรมหลักนะคะ ก็คือจะทำการตลาดหากลุ่มลูกค้าค่ะ ออกบูธในงานอีเวนต์หรือว่าวิจัยต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็กลุ่มเป้าหมายค่ะ ต่อไปจะเป็นทรัพยากรหลักนะคะ ก็คือจะเป็นวัตถุดิบ อุปกรณ์การผลิต กระบวนการผลิตนะคะ ทีม แล้วก็พนักงานเงินทุน แล้วก็มาตรฐาน อย. ค่ะ แปด นะคะ พันธมิตรหลักก็คือจะเป็นโรงงานผลิตอาหารแปรรูปแบบอัดแท่งนะคะ โรงงานผลิตบรรจุภัณฑ์ค่ะ สถานที่ฟิตเนสหรือว่ายิมนะคะ ต่อไปจะเป็น เก้า นะคะ โครงสร้างของต้นทุนนะคะ ก็จะมาจากค่าแรงพนักงาน เงินทุนสำหรับโปรโมทสินค้านะคะ ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนอุปกรณ์การผลิต ต้นทุนสำหรับการวิจัยแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ ต่อไปจะเป็นสรุปของ ดับเบิลยู เอช question นะคะ อันแรกก็จะเป็น who ใครซื้อนะคะ บอกลักษณะของลูกค้าที่จะซื้อคือจะเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คณะพยาบาลศาสตร์ หก คนนะคะ แล้วก็คณะวิทยาศาสตร์ สอง คนค่ะ ต่อไปจะเป็น what นะคะ ซื้ออะไรคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการจากผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือไม่มีน้ำตาล ขนาดพกพาสะดวกให้พลังงานเยอะอยู่ท้องนานค่ะทำมาจากธรรมชาติ รสชาติไม่ฝืดคอ แล้วก็มีหลายรสชาติค่ะ Why นะคะ ซื้อทำไมก็คือเหตุผลจำเป็นที่ลูกค้าต้องซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์สะดวกรวดเร็วค่ะ สามารถเป็นของว่างเพื่อสุขภาพได้ค่ะ เพิ่มพลังงานในร่างกายได้เยอะค่ะ ไม่มีสารกันบูดหรือว่าสารเคมีในผลิตภัณฑ์ค่ะ ต่อไปจะเป็น Who นะคะ ใครมีอิทธิพล ผู้ที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อนะคะ ก็คือจะเป็นนักกีฬาผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการคำแนะนำจากเว็บไซต์นะคะ เพื่อนครอบครัวหรือว่าโค้ชกีฬาแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ค่ะ When นะคะ ซื้อเมื่อไหร่ ช่วงเวลาและความถี่ในการซื้อนะคะ ซื้อเมื่อควบคุมน้ำหนักระหว่างเดินทางหรือว่าใช้กิจกรรมที่ต้องใช้พลังงานนะคะ ก่อนออกกำลังกายหรือว่ากีฬากินหลังมื้ออาหารนะคะ Where นะคะ ซื้อที่ไหน ช่องทางการซื้อที่ลูกค้ามักจะใช้นะคะ ฟิตเนสหรือยิม ตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติในยิมหรือว่าสนามกีฬานะคะ Shopee Instagram TikTok ร้านสะดวกซื้อหรือว่า Tops Supermarket นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น How ซื้ออย่างไร พฤติกรรมที่เกิดขึ้นในกระบวนการซื้อนะคะ เปรียบเทียบคุณค่าทางโภชนาการก่อนซื้อค่ะ ดูหลายผลิตภัณฑ์หรือว่าเปรียบเทียบกันก่อนซื้อค่ะ อ่านรีวิวจากคนที่เคยซื้อมาก่อนค่ะ โปรโมชั่นหรือว่าส่วนลดของผลิตภัณฑ์ แล้วก็ความสะดวกสบายในการซื้อค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น Business Model Canvas นะคะ เมื่อได้ผลวิเคราะห์จาก ดับเบิลยู เอช Question นะคะ จากผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด แปด คนนะคะ มีความแตกต่างจากฉบับเก่าดังนี้นะคะ ก็คืออันแรกจะเป็นกลุ่มลูกค้านะคะ ก็คือจะเปลี่ยนเป็นกลุ่มนักกีฬาหรือว่าผู้ที่ออกกำลังกาย แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นวัยทำงานที่อยู่อายุ สิบแปด ถึง สามสิบห้า ปีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นช่องทางการเข้าถึงลูกค้า ก็คือจะเน้นผ่านช่องทางการขายแบบออนไลน์เป็นหลักนะคะ กิจกรรมก็คือจะเป็นเน้นกิจกรรมตลาดออนไลน์ค่ะ เช่นยิง ad ผ่านสื่อต่างๆค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ คือจะเพิ่มระบบสะสมแต้มค่ะ หรือว่าส่วนลดสำหรับสมาชิกค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ